ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ ทำเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะว่าจะใส่กระเทียมเจียวเนาะ ตัวเกาเหลานะคะ ถ้าจะทานเป็นเจ ก็ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่ของพี่อ้อยจะใส่นะคะ ก็เลยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ถั่วงอกนี่ เพาะเองนะคะ จะเห็นว่าต้นเล็กๆเร็วๆ แป๊บ เอาลูกชิ้นไปเวฟ ใช้ลูกชิ้นของกวงตี้นะคะ เป็นลูกชิ้นผักนะคะวันนี้ ลวกลูกชิ้นก่อนนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยแช่ช่องฟิตไว้เนาะ แช่ช่องฟิตไว้เขาเป็นน้ำแข็ง เตรียมของไว้นะคะ พวกวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะต้องทานนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทานตลอดเนาะ ก็เลยต้องซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ตอนนี้ก็ตุนไว้เต็มช่องฟิตเลยนะคะ ข้าง ข้างล่างเนาะ ช่องฟิตข้างล่างตู้เย็นก็จะเป็นของพี่อ้อย ถ้าตู้ข้างบนก็จะเป็นของลูกสะใภ้นะคะ ก็จะแยกตู้กัน ของเขาจะแช่เนื้อสัตว์เนาะ ของพี่อ้อยก็จะแช่ของเจ เมื่อกี้ไปเวฟหน่อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังไม่หายเย็น ตัวลูกชิ้นนี้เขาจะมีหลายอย่างนะคะ จะมี ลูกชิ้นผัก ลูกชิ้นสาหร่าย ลูกชิ้นเห็ดหอม นะคะ แล้วก็เป็นแบบปรุงรสนะคะ ก็จะมีหลายๆแบบเนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอเทน้ำ ทิ้งแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ก่อนนะคะ ใช้หม้อเดิม ปรุงน้ำแกงนะคะ ปรุงรสเนาะ ก็ใช้เกลือนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ซุปผงเห็ดหอม ถ้าตักเต็มช้อนนี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าช้อนนี้เล็ก เป็นช้อนอันเล็ก ใส่ซอสเหลือง ไม่ต้องเยอะนะคะ พริกไทยป่นค่ะ พี่อ้อยใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปเทใส่จาน เทใส่ชาม <laughs> พี่อ้อยชอบพูดจานเนาะ ใส่ชามกันนะ ฝนจะตกเนาะ ฟ้าร้องครึ้มๆเลย แกงเดือดแล้วนะคะ พี่อ้อยชอบทานผักขึ้นช่ายเนาะ เขาช่วยลดความดันนะคะ มีประโยชน์เนาะ กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวพี่อ้อยก็ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเจียวนะคะ ใส่เยอะๆหอม เสร็จแล้ว ได้กินพริกไทยนิดเดียวฉุน เสร็จแล้วค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นนะคะ มังสวิรัตินะคะ ถ้าทานเจไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ ถ้าช่วงนี้ไม่ใช่เทศกาลเจเนาะ พี่อ้อยก็ทานสลับกันไปนะคะ จะไม่ได้ อะไรมากมายนะคะ ก็ ก็เพียงแต่ว่าเราละเนื้อสัตว์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะฝากช่องหลานชายเนาะ หลานชายตอนนี้เขาหยุดการทำช่องไปพักนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาทำช่องต่อยังไง พี่อ้อยก็จะมาวางลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลอนๆบายอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ